สวัสดีครับแม่นุชครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมเขยอีสานใต้ครับผมวันนี้ผมมาติดตามแนวทางความฝัน ของแม่นุชครับในงวดของวันที่ 16 มีนาคม 68 ครับ ในงวดที่ผ่านมาเลขของคุณแม่นุชก็เข้า 94 เนาะแม่เนาะ
94 ตรงๆเลย
ครับที่ ผมลงคลิปให้โค้งสุดท้าย
ค่ะค่ะ
ครับเป็นคลิปที่ 2 ของแม่นุชครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
แล้วคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่ชอบเลข 94 มากๆครับ
ชอบมากๆเลยบอกทุกคนเลย94 94
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็มีคุณป้าธีรดาเนาะ
จ้าจ้า
ฝากเงินมาให้คุณแม่นุชด้วยครับท่านผู้ชม
จ้า
ผมก็ได้นำมามอบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้าจ้า
ครับคุณแม่อวยพรให้คุณป้านะครับ
ค่ะขอให้คุณป้ามีความสุขความเจริญให้โชคดีให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะคุณป้าค่ะ
สาธุเนาะ คุณแม่ก็ดีใจมากๆนะ
ค่ะดีใจดีใจ
ครับไอ้
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้คุณแม่ ถูกไหมครับ
งวดนี้บ่ 94นี่ได้100
ครับ ครับ
บาท
อ๋อก็ยังมีโชคอยู่
แต่เลขมันอั้น
เสียดายเนาะ
เลขจ่ายไม่เต็ม
ครับครับ
เสียดายจ้าจ้า
ไม่เป็นไรเนาะแม่เนาะ
จ้าเอาใหม่เอาใหม่เอาสามตัวแตก
ครับครับ
<laughs> เนาะเอาสามตัวคือเพิ่นเนี่ยจักเถื่อเอ้ยจะเป็นอยากถือ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวให้คุณแม่เล่าความฝันเลยเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
ความฝันนี่คือฝันเมื่อคืนนี้
ฝันเมื่อคืนนี้เลย
โอเคครับเล่าเลยครับแม่
ค่ะ พอเรียกเขาปุ๊บเนาะแม่ก็ว่าโอ้ยให้อีกนี่เด้อเขยอีสานใต้เพิ่นต้องมาเอาแท้ละมื้ออื่นก็เลยว่า
ครับ
พอเขานอนปุ๊บก็เข้าความฝันเลยบัด
อืม
แม่ฝันแปลกๆว่าแม่บ่เคยฝันดอกแม่ฝันเห็น อันฐานพระภูมิแม่นี่ล่ะพระภูมิเจ้าที่บ้านนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นก็ยกอยู่ปกติธรรมดาล่ะเพิ่นมีงูตัวบักใหญ่เพิ่นมาพันฐานเจ้าภูมิน่ะนะ
ครับ
ฐานเจ้าภูมิเพิ่นว่าบัดนี้พอดีพอพันไปแม่ก็เลยย่างมามันแม่นอีหยังล่ะมันคือดำดำแฮงแท้ก็เลยว่า ผู้ใดไปเฮ็ดอิหยังไว้แม่ก็เลยส่องมึงผู้เดียวเนาะแม่ส่องเข้าไปแล้วว่าเพิ่นขดบักใหญ่บัดเพิ่นยกคอขึ้นจังซี่ยกคอขึ้นน่ะนะแต่มันดำน่ะนะงูนั่น
ครับ
มันดำเลยได้งูน่ะยกคอขึ้นจังซี่เพิ่นก็เกี่ยวมามันเป็นอิหยังล่ะจังมาอยู่นี่ก็เอิ้นหมู่เพิ่นเข้ามาเมืองเขาก็ว่าโอ๊ยบ่ไปดอกย้านดำก็ดำจักแม่นอิหยังเพิ่นว่าทางเจ้าของก็ว่าเฮ้ยมันดำมันผิดปกติมาเมืองไกลๆเป็นงูบาดนี้ งูตัวบักใหญ่มันดำจนเหลื่อมน่ะนะดำแห้งน่ะนะบาดเพิ่นก็เลยขดเกี่ยวขึ้นมามันเป็นเลขเพิ่นขดให้มึงนะเป็นเลข007น่ะนะ
ครับ
เป็นเลข 07บาดนี้พ่อแม่ว่าโอ้ย
ครับ
คันซั่นก็โอ้ยคันได้โชคได้โชคเลยเด้อบาดนี้คันแม่นจังซั่นก็ พากันไปเบิดทุกคนเลยไปหาหลับหานอนบาดนี้คือจังกลางคืนนี่ล่ะ
ครับ
ไปหลับไปนอนเด้อเพิ่นว่าจังซี่บาดแม่ก็ในความฝันเด้นี่แม่ก็ไปนอนลงในโซฟาที่แม่นอนเล่นนั่นล่ะนอนเล่นบาดนี้ก็นอนหลับไปในความฝันน่ะหลับไปแล้วว่ามีอีนายหนึ่งเพิ่นว่ามานี่มานี่เพิ่นว่าเฮ็ดหยังล่ะสิพาไปอันวัดพระนานเชิงเพิ่นว่า วัดพระนานเชิงนี่มันอยู่อยุธยาบ่หึ
ครับใช่ครับ
นั่นล่ะเพิ่นว่าสิพาไปพุ่นไปหยังล่ะโอ้สิพาขึ้นขี่ช้างเพิ่นว่า บัดแม่ก็ไปเพิ่นก็ไปตู้ช้างก็ตัวบักใหญ่มีสองมุมเนาะตัวนี้ตัวนี้เจ้าขึ้นตัวนี้เด้อข่อยสิขึ้นตัวนี้เพิ่นว่าบัดก็แม่ก็ขึ้นตัวนี้เพิ่นก็ขึ้นตัวนี้บัดนี้ช้างเพิ่นก็ย่างย่างไปนำกันแต่บ่ได้ย่างติดกันเด้ย่างพุ่นอยู่พุ่นมุมหนึงแม่ขี่บัดนี้หมู่เขาน่ะขี่อีกมุมหนึงอียายที่มาส่วนน่ะ
ครับ
ขี่ไปมุมหนึง พอขี่ไปแล้วนำทางเพิ่นก็ว่าช้างมันก็กลัวจังซี่เนาะกลัวกลัวจังซี่เพิ่นก็เลยว่าโอ้ยเกิดมาบ่เคยขี่ช้างเพิ่นว่าเกิดมาบ่เคยขี่ช้างเฮ็ดจังไดล่ะ อันคือได้ขี่ช้างโอ้ยข้อยก็ฮ้องใส่กันเด้แต่บ่ได้อยู่ใกล้กัน
ครับ
ข้อยก็บ่เคยขี่จักเทื่อตั้งแต่เกิดมาบ่เคยขี่ช้างนี่เฮ็ดจังไดล่ะโอ้ยอย่าเถียงกันหลายช้างเว้าได้บัด อย่าสิเถียงกันหลาย ขี่ช้างนี่เจ้าสิมีโชคเจ้าฮู้บ่คนเฒ่าโบราณเพิ่นว่าขี่ช้างมีโชค
ครับ
มีโชคแบบใดเอาก็เชื่อที่ล่ะเพิ่นว่าจังซี่นะ692นั่นเลขงวดสิมานี่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอกแม่จังซี่แม่ก็ว่าเออเดี๋ยวสิไปบอกผัวให้ผัวซื้อลอตเตอรี่เพิ่นว่าจังซี่นะพอแม่เว้าจังซี่ช้างกวยตุ๊กตุ๊กตุ๊กบัดนี้ แม่ก็ตกตุ๊บลงมาบ่แม่นตกช้างเด้ตกโซฟาที่แม่น่ะนอนนั่นแม่ก็ตกใจตื่นเลย แม่ก็โอ๊ยบัดนี้ลูกหลานสาวอันหลานชายเพิ่นว่าเนาะเอ้ายายเป็นหยังเพิ่นว่าเอ้ายายฝันก็เลยตกโซฟาตกอีหลีตัวนี้นี่ตกก็ตื่นเลยแม่โอ้แม่ก็แปลกว่ะก็เลยได้เลขแบบนี้ล่ะ
ครับ แปลว่าแม่นุชฝันดีเนาะ
ฝันดีแฮงหยังว่าแม่ว่าไว้ฝันดีแม่ก็ขนหัวลุกก็สิได้เลขอีกบ่ก็เลยว่า
ครับ
หมู่เขาเจ้ามากินนำอยู่เฮือนเขาเจ้าก็เว้าอยู่
ครับช่วงนี้เลขแม่เขามาตลอดเลยนะครับ
เข้าเลยเข้าเลยยังว่าเลขแม่เข้าเลย
ครับท่านผู้ชมเขาหลายงวดเลยเนาะแม่
เข้าในใจแม่นี่เห็นบ่แม่ฝันเก่าหาแต่ใจแม่นี่มัก 94มักแฮง94ก็เลยว่าจังซี่นะ
ครับ แม่ก็เว้าในคลิปอยู่
เว้าในคลิปก็เว้ามักแฮง94ผู้ใดมาก็บอกเบิดผู้เพิ่นได้นำเพิ่นก็ได้
ครับ ครับ
เพิ่นก็มาซื้ออิหยังเลี้ยงเพิ่นได้นำ <laughs>
อ๋อครับครับ ท่านผู้ชมครับคือตัวของคุณแม่นะครับที่แรกเนี่ยฝันเห็น ศาลพระภูมิเจ้าที่
ศาลพระภูมิเจ้าที่บ้านเจ้าของนี่
ก็คือบ้านเก่าของคุณแม่เนาะที่รื้อไปเนาะ
จ้าจ้า จ้าจ้า
ครับศาลพระภูมิยังอยู่ไหมแม่
ยังอยู่ยังอยู่
พอยังอยู่เนาะ
จ้าอยู่
แต่คราวนี้เห็น งูนะครับเข้าไปนอนอยู่
เขาไปนอนไปขด
ข้างในศาลพระภูมิครับ
แม่นแม่น
งูนี่เป็นงูอะไรนะแม่จำได้ไหม
งู มันก็สิเป็นงูเหลือมงูหยังแต่มันตัวดำแม่ต้องว่างูเหลือมงูหยังนี่ล่ะมันตัวใหญ่ตัวดำเด้
แต่ ครับแต่งูนะครับขดอยู่ในศาลพระภูมิเป็นตัวเลข
เป็นตัวเลข 07
ก็คือ 07ครับก็แปลว่าเห็นเลข
เห็นเลขเลย
งูขดเป็นตัวเลขให้เห็นครับ
ให้เห็น
หลังจากนั้นคุณแม่ก็ งูบอกว่างูพูดได้เนาะ
งูพูดได้
งูบอกว่าเห็นเลขแล้วก็ให้ไปนอน
ให้ไปนอน
ครับแม่นุชก็เลยกลับมานอนในความฝัน
กลับมานอนในความฝัน
ครับแล้วก็ พอมานอนเสร็จปุ๊บก็เหมือนกับว่ามีคนมาเรียก
เมื่อคนมาเรียก
จะพาไปเที่ยว
ไปพาไปเที่ยวคนน่ะ
คราวนี้ไปเที่ยวถึงวัดพนัญเชิง
แม่น
วัดพนัญเชิงนี่ก็คือในเรื่องจริงเนี่ยอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นแม่นแม่เคยไปอยู่เด้
ครับ ครับ
แม่เคยไปเลยวัดพนัญเชิงเคยไปเที่ยวนะ
แล้ว คนที่พาไปนี่คือใครครับแม่
บ่ฮู้เลยเป็นคนเฒ่า
เฒ่า
แม่หญิงคนเฒ่าเพิ่นมาเอิ้นเลย แม่บ่ฮู้ว่าเป็นไผ
อ๋อ ครับ เพื่อนพาขี่ช้าง
พาขี่ช้างเพิ่นก็ขี่เจ้าขี่ตัวนี้ข้อยสิขี่ตัวนี้ก็ขี่คนละฝั่ง
ครับ
ก็ฮ้องใส่กันว่าบ่เคยขี่ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยขี่ช้างแม่ก็บ่เคยขี่
ครับ
ในความฝันน่ะขี่ไปขี่มาจนตกบ่อนนอนเลย
แต่คราวนี้ช้างนะพูดได้
ช้างเว้าได้ว่าสิมีโชคเพิ่นว่าเจ้าขี่ช้างตัวเจ้าสิมีโชคเจ้าสิเถียงกันเฮ็ดหยังเพิ่นว่า
ครับ ครับ
เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
แล้วช้างก็พูดบอกเลข
แม่น
บอกเลขก็คือ692
692
ครับ ก็ประมาณนี้เนาะแม่
ประมาณนี้ล่ะแม่ฝันนั่นน่ะ
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นฝันที่เป็นมงคลแล้วก็ฝันดีมากๆครับท่านผู้ชมแต่คราวนี้เราก็ไม่รู้ว่า
แม่น แม่น
เลขจะมาหรือไม่มาแค่นั้นเอง
แม่นจะมาหรือไม่มาบ่รู้ค่อยซื้อตัดซื้อแหน่
แต่ผมเชื่อว่าในช่วงนี้เลขของคุณแม่นุชเข้าบ่อยมากครับท่านผู้ชม
แม่นแม่น
แล้วคุณแม่ก็ทำบุญทุกวันด้วย
โอ้ยใส่บาตรซุมื้อเลยใส่บาตรหาตั้งแต่เอาเหี่ยวเอาหยังโอ้ยจะบอกข้อยเด้อให้ถือให้หยังนี่ก็สิเพิ่นให้เงินมาก็สิไปซื้อของไปทำบุญหาเอาเหี่ยว
ครับ ครับครับ
เพิ่นอยากกินกาแฟกันหยังก็สิเฮ็ดให้เพิ่น
ครับ
พอได้อีกนะ
คุณแม่ครับยกเลขที่คุณแม่ให้แนวทางนะครับ
ค่ะ
ก็คือตัวนี้ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางคลิปต่องวดของคุณแม่ในงวดของวันที่ 16 มีนาคม 67 นี้ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
692 กับ 07 ครับเลขที่เห็นแล้วก็เลขที่ช้างบอกเนาะแม่เนาะครับก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูครับ
ค่ะ จ้าจ้า ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่เล่ามาก็คือความฝันครับ
แนว เป็นแนวทางเนาะ
ครับใช่
<laughs>
ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะแม่
จ้าจ้าจ้ามักก็ซื้อบ่มักก็บ่ต้องซื้อ <laughs> ค่ะ
ครับครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวให้คุณแม่อวยพรให้ FC หน่อยเนาะแม่เนาะนี่งวดใหม่แล้วเนาะ
จ้าจ้าโอ้ จ้าสาธุให้โชคดีทุกคนเด้อ FC แม่ก็ได้แต่ความฝันแหละส่ำนี้แหละฝาก FC คันแม่นอันนี้ก็คันมักก็อิหยังนำแม่นุชก็ซื้อเด้อค่ะ
ครับ
ให้โชคดีทุกคน
เดี๋ยวรอชม คลิปโค้งสุดท้ายของคุณแม่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะถ้ารอโค้งสุดท้ายจ้าจ้า
ครับครับโอเคครับขอบคุณแม่มากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ